ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ล่าสุดได้เซ็นสัญญากับแบรนด์ดังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นพรีเซนเตอร์ระดับประเทศ
โอ้โฮ
เออ เทียบเท่า
เทียบขั้นแบบ เทียบขั้นดาราดัง
อืม
บ่ว่าสิเป็นแน็กชาลี เอฟ โฟร์ หรือว่าคุณ
นิชคุณ
นิชคุณนะคะ แบบ
ป๊าด
สุดยอดมาก หลังจากที่มีกระแสมาเนาะว่าเพิ่นทาบทามน้องเป็นพรีเซนเตอร์
อืม อาเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้ ค่าตัว
ล่าสุด
ค่าตัว
หลักล้าน
หลักล้าน
อืม ค่าตัวเจ็ดหลัก
ค่ะ
เห็นว่าจั่งซี้ เห็นบ่สาวเนย น้องเคยเว้าอิหยังน่ะ มันสิค่อยเป็นจริงในทุก ๆ เรื่อง
แม่น
ตอนแรกแรกน่ะ คนอื่นน่ะหัวเราะน้อง คิดว่าน้องน่ะโม้ ขี้คุย เว้าจั่งใดผู้ใดสิมาจ้าง
เออ
อั่นอุ๋งอิ๋งราคาอั่นแปดแสนตอนนั้นเพิ่นว่าอืม
ราคาอั่นแต่กี้ว่าแปดแสน ว่าค่าตัวหล้าสิแปดแสน
เออ คนก็ยังหัวขวัญอยู่เออ
หัวเราะ
หัวเราะอยู่พ่อโจก็ยังหัวเราะอยู่
ค่ะ
สิเอาจั่งใดมาได้ค่าตัวหลายปานนี้ จั่งซี้นะ
แม่น
เออ แฟนคลับก็อึ้งเลย เหลือเชื่อเลยว่า อุ๊ย คำเว้าน้องแต่ละคำนี่ เหมือนมันศักดิ์สิทธิ์ เหมือนน้องรู้ล่วงหน้าอะไรมาก่อน แต่สำหรับตัวน้อง น้องรู้นะ น้องมีเซนส์มีอะไร แต่คนอื่นบ่เชื่อ เพราะว่า
ค่ะ
น้องก็เลยบ่ค่อยอยากเว้าหยังปานใด
น้องเลยบ่อยากเว้าให้คน
อืม
แล้วคนก็สิว่างมงายจั่งซั้นจั่งซี้แต่มันผลงานไง
คนงมงายแม่น
มันทำให้เห็น
อืม ทำให้เห็น มันทำให้เห็นว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กน้อยที่มีความมหัศจรรย์
ค่ะ
มีเรื่องเหลือเชื่อหลายหลายอย่างที่ในตัวน้องอุ๋งอิ๋ง หลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนาะสาวเนยเนาะ
หลาย บ่ว่าสิเป็น
ที่เราเห็นนี่
เอ้อเรื่องค่าตัวเรื่องความดัง
บ่ว่าจะเออ
ความปังของน้อง
บ่ว่าจะเป็น อั่น วาจาศักดิ์สิทธิ์อีก
แม่น ว่าจะ
วาจาสิทธิ์ คาถาอุ๋งอิ๋ง จั่งซี้แหม
แต่กี้แรกแรกก็เรื่อง
เออ
อั่น หวยเรื่องหยังจั่งซี้
แม่น
ซุมื้อนี้น้องก็ยังบอกถูก คันผู้ใดตามน้องบ่ได้ตั้งใจบอก
น้องบ่ได้ตั้งใจบอกเดะ แม่น
แต่ว่าคนก็เอาไปตี
เอาไปตี แล้วแต่โชค
มันก็แม่นค่ะ
แล้วแต่โชคแต่ดวงผู้ใดมัน ล่าสุดก็มีอีกตั่ว มีคลิปอีกตั่ว เพราะว่าพ่อกานต์ชัยน่ะเพิ่นมักสิล้อถามว่า เออ อ่า ล่าสุดเห็นแต่ว่า อ่า หมาออกลูกมีจักตัว
อืม
น้องก็บอกว่าเจ็ด ตัวผู้สี่บ่ ตัวแม่สามบ่
เออ ประมาณนี้
ยังบ่ทันได้ตั้งชื่ออิหยังนี่แหละ แฟนคลับก็ตีไปประมาณนี้แหมพี่น้อง
ค่ะ
เราเว้าให้เห็นว่าประมาณนี้ แต่ว่าเราก็บ่ได้อยากให้งมงาย แต่ว่าเราเว้าให้เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งแบบมีความแบบอัศจรรย์ ทำให้แฟนคลับนี่อึ้ง อึ้งไปเลยทีเดียวว่าน้องคนน้อยน้อยนี่พูดอะไรออกมาก็คือเป็นจริง
ค่ะ ค่อย ๆ เป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ค่อยๆเป็นจริงทุกอย่าง แล้วล่าสุดนี่แหละ บอสโจ พ่อโจของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ได้ออกมาโพสต์นำ แล้วก็
ค่ะ
สื่อหมอลำของเมืองไทย อ่า ทางเพจคนลูกทุ่งค่ะ ขออนุญาตนะคะ ก็อีกเป็นอีกเพจหนึ่งที่แชร์เรื่องราว
ของหมอลำแชร์ข่าวหมอลำในวงการ
ของหมอลำ ในวงการเออ ในวงการหมอลำนักร้องลูกทุ่งอิหยัง ในวงการของประเทศไทยเลย อ่า คนดัง ๆ ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ได้ออกมาเขียนข่าวน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ขออนุญาตทางเพจคนลูกทุ่งนะคะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็นำรูปน้องอุ๋งอิ๋งถ่ายคู่กับแบรนด์เถ้าแก่น้อย สาหร่ายเถ้าแก่น้อยที่เรากินมาตั้งแต่เด็ก
กินแต่น้อยน้อย
จนโต อืม ตั้งแต่เด็กบ่ได้เฒ่าเดะพี่น้อง จนโต <laughs> อ่า เดี๋ยวสาวกุ๊กจะอ่านโพสต์ โพสต์นี้ที่ทางเพจคนลูกทุ่งเพิ่นเขียนแบบนี้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง คว้าพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อย เทียบรุ่นพี่นิชคุณแน็กชาลี ปีทองอีกปีของสาวน้อยมหัศจรรย์ อุ๋งอิ๋งรัตนาพร ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์สาหร่ายเถ้าแก่น้อยแบรนด์ดัง ที่จะใช้ดาดาราดังๆอย่างนิชคุณแน็กชาลี เอฟ โฟร์ ค่าตัวยังไม่ธรรมดาอีกด้วย นับว่าเป็นการบุกตลาดใหม่ของแบรนด์เถ้าแก่น้อยจริงๆ นี่ไง แล้วแฟนคลับวังสีเด้อ สิเข้าเซเว่นทุกมื้อ
อ้าว
สิไปซื้อ
ไปซื้อที่มีรูปอุ๋งอิ๋ง
เถ้าแก่น้อย อ้ายแม่น สิไปอุดหนุนที่มีรูปอุ๋งอิ๋งอยู่ในแบรนด์
ค่ะ
อ่า ถ้าเห็นรูปอุ๋งอิ๋งอยู่ในแบรนด์เถ้าแก่น้อย จะไปซื้อ จะไปอุดหนุน จะไปสนับสนุน
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ของอะไร อุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สดสินค้าอะไร
สนับสนุนเบิด
แฟนคลับนำ
บ่ว่าสิเป็นกูตงกูตา
สนับสนุน แม่น
เพิ่นนำไปซื้อเบิดอีหลีสำหรับเอฟ
แม่น
ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
แล้วแต่ละไลฟ์สาวเนย เจ้าเห็นอยู่ตัวไลฟ์แตก
ค่ะ
ยอดแตก เออ
อันเนี้ยก่อนจะเป็นพรีเซนเตอร์คือเคยไลฟ์สดขายแล้วของหมด
อืม คือไลฟ์ใช่ หมด
ภายในไลฟ์เลย
แม่น ก็คือแบบบูมทุกอย่าง คือน้องจะจับจ้องจับจับหยังไปไสมาไส
ค่ะ
แฟนคลับสิสนับสนุนนำไปเชียร์สนับสนุนน้องทุกเรื่อง
แม่น
บ่ว่าน้องจะก้าวย่างเฮ็ดอิหยังก็ตาม เว้าอิหยังก็ตาม เออ ไลฟ์สด อ่า ขายตุ๊กตาเพื่อการกุศลอีก
ก็มีคนมา
ก็
มาประมูล
มาประมูล เออ เบิ่งติล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ว่าแต่น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดอิหยังนี่ก็คือสุดยอดเนาะ
ขายเสื้อผ้าซุมื้อนี้
สุดยอดทำถึง อืม
ลายเซ็นน้องจั่งซี้คนก็ขอไป
ใช่ขาย ขายเสื้อน้องเนาะ ที่เป็น
ค่ะ
อ่า เสื้อรูปน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งน่ะ แล้วก็บอสโจค่ะพี่น้อง บอสโจก็ได้ออกมาโพสต์ก็คือ เนี่ย อีหล่า โพสต์โพสต์นี้จากบอสโจพ่อโจเลยค่ะพี่น้อง
โพสต์รูปเซ็นสัญญา
อา เซ็นสัญญา อีหล่าเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์สาหร่ายเถ้าแก่น้อยอย่างเป็นทางการ นี่ไง เซ็นเรียบร้อยจากที่ อ่า ได้เปิดตัวว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ อันนี้ก็คือได้เซ็นสัญญากันเรียบร้อยในวัน อืมเมื่อคืนเนาะ
ในวัน ในเมื่อคืนสิบ
เมื่อวานเออ
ชั่วโมงที่ผ่านมา
นี่แหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อ่า แฟนคลับต่างมาแสดงความดีใจ ยินดีกับน้องอิ๋งในครั้งนี้ด้วย หลายคนค่ะพี่น้อง มาแสดงความยินดีให้น้องเฮงๆปังๆ แล้วก็บอกว่าลูกพ่อโจนี่สุดยอดจริงๆ เถ้าแก่น้อยขายดีอยู่แล้วยิ่งจะปัง แม่นค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ เพิ่นเจาะตลาดใหม่
อืมแม่น
ก็คือตลาดใหม่ที่เพิ่นว่า เอาจริง ๆ คือไม่มีหมอลำคนไหนมาเป็นพรีเซนเตอร์ขนม อ่า สาหร่ายเถ้าแก่น้อยเลย
ใช่ ใช่
มีแต่ดาราที่แบบ ดารามันก็ควบหมดประเทศเนาะแต่อันเนี้ยมันเป็นเจาะ
ระดับท็อป ๆอืมควบ อืม
ไปทางหมอลำ
อุ๋งอิ๋งเป็นคนแรกเลยที่ได้แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดังขนาดนี้
ใช่ค่ะ
มากขนาดนี้ อา
ค่ะ
พี่น้อง อุ๊ย เหมาะสมอีหลีสาวเนย เหมาะสมทุกอย่าง เพราะว่าน้องนี่เป็นเด็กน่ารัก
ค่ะ
เด็กน่ารักแล้วก็เด็ก เด็กดีเลยแหละ เด็กดีเด็กกตัญญูเนาะ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็หลงรัก จะไปงานคอนเสิร์ตอยู่ไสเบิ่งติล่ะ บ่ต้องเว้าหยังยาก พวงมาลัยทุกงาน
พวงมาลัยทุกงาน บ่บ่ว่า
อืม
บ่เว้นมันสำคัญบ่สำคัญ
อืม แม่น
แฮ่งมันสำคัญบัดนี้พู้น สามสี่ล้าน ห้าล้านไป
แม่น อา แล้วสื่อทุกสื่อ สาวเนยยกให้น้องอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งในเรื่องมาลัย
ใช่
แล้วสื่อก็สัมภาษณ์หลายสื่อเดะ สื่อดังดังน่ะ
พู้นเวิร์คพอยต์ไทยรัฐ
เบิ่งแม่น มื้อก่อนก่อนน่ะ
จั่งซี้
อา มื้อก่อนเราก็เห็นอยู่น้องได้ให้สัมภาษณ์
เห็นค่ะ
อา แต่น้องเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดตอบคำถามแล้วก็ถ่อมตัวตัวเองมาก ๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองน่ะดังเลย
แม่น และที่สำคัญเอกลักษณ์น้องคือ
เออ อืม
สัมภาษณ์เป็นภาษาอีสาน
เว้า
ทุก
อืม
ทุกคลิปที่สัมภาษณ์บ่ว่าสิเป็นสื่อใหญ่ระดับประเทศ
แม่น บ่ อา
น้องก็เว้าอีสาน
น้องก็จะพูดไทยนิดหน่อย เพราะว่าน้องถนัดเว้าอีสานเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เวลาเว้าไทยคือเรานี่แหละ เอ้า
มันสิโตน
เวลาเว้าไทยมันก็สิโตนจุด เออ มันสิหลงมาอีสานคือว่านั่นแหละ
ค่ะ
เว้าไทยแล้วก็ เพราะว่าเราชินแหมพี่น้อง เราชินกับการพูดภาษาบ้านเรา แล้วพอเราอ่านเราก็อ่านเป็นภาษาไทยอยู่ แต่เราพูด อืม เราพูดบางทีเราก็ต้องพูดภาษาอีสานบ้างมัน
อีสานแหน่ ไทยแหน่
อืม มันสิได้เข้ากับบรรยากาศ เพราะว่า อ่า น้อง อย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ อืม เขา เขาสัมภาษณ์มาอย่างเงี้ย น้องก็จะตอบ ตอบใน มันเป็นธรรมชาติแหม
เป็นอีสานแหน่เป็นไทยแหน่บางประโยค
เออเป็นอีสานแหน่ เป็นไทยแหน่
ที่ ที่ว่าที่ไปเบิ่งน้องสัมภาษณ์มาก็ถือว่า
อืม ก็นั่นแหละ อา
บอสโจโพสต์นี่ก็คนก็มาคอมเมนต์เยอะมากมาก
อืม
ชอบกินอยู่แล้วก็ยิ่งต้องซื้อเพิ่มอีก
อืม แม่น แม่น
สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง
อา
แล้วรอดูว่ามีรูปน้องไปแปะน่ะสิปานใดเอ้า
อืม
คนสิบ่เก็บซองล้างซอง
เก็บไว้เบิด บางคนว่าข้อยสิไปเหมา อั่น สาหร่ายมากินก่อนบาดนี้ อา
เออ
ข้อยแฮ่งมักกินบาดนี้ แฮ่งมีน้องอุ๋งอิ๋ง มีรูปน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ใน อั่น เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ในซองสาหร่ายบาดข้อยแฮ่งสิไปซื้อ
แม่นค่ะ
แฮ่งสิไปเหมามาไว้ว่าซั้น เห็นบ่ สิได้เห็นผู้เฒ่าเข้าเซเว่นหาซื้อเถ้าแก่น้อยก็บัดนี้ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง อีหลี แล้วแฟน
มันก็จะเปิดโลกไปอีกแบบนะ
ใช่ แล้วแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็คือมีทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นจนถึงอายุ
ใช่ค่ะ
แปดสิบเก้าสิบ กันเลยทีเดียวนะคะ อา เราเห็น เราเห็นหลายแรง
หลายอายุแต่ยี่สิบสามสิบต้นต้นก็ไปพู้นล่ะ
อืม ดีใจ เนาะ
ฮอด
อืม
เฒ่าก็เจ็ดสิบกว่าพู้นล่ะ
แม่น แปดสิบก็มีมื้อก่อนน่ะ
ค่ะแปดสิบก็มี
แปดเก้าสิบไปยืนอยู่หน้า
ช่วงแต่กี้เนาะไปนั่งท่าอยู่หน้าร้าน
ร้าน ไปหา อืม ไปจองสาดกันเต็ม นี่ล่ะพี่น้อง เราก็เลยอยากออกมาแสดงความยินดีกับน้อง อยากออกมาเว้าเรื่องราวของน้องเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดแหน่ โอ๊ยน้องคือ
ความปัง
ความ คือปังคักแท้ ปังคักปังแหน่ ปังบ่มีแผ่ว ไม่มีแผ่วเลยเนาะ
ไม่เลยตั้งแต่เข้ามาวันแรกจนถึงวันนี้
ไม่มีลดเลย เออ
เออกระแสบ่ลดเลย
บ่มีลด บ่ลด
เพราะเออ
ถึงจะเจอ drama กระแสบ่ลด
บ่ลด
แฟนคลับแฮ่งเห็นใจน้อง เพราะว่าน้องไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดนู่นนี่นั่น แฟนคลับยิ่งเข้าใจแล้วก็น้องก็ อืมแบบบ่บ่ตอบโต้บ่ด่า
ไม่เคยออกมา บ่ตอบโต้
บ่หยัง แล้วทีนี้น้องก็เอาไปปรับปรุงสิ่งที่ผิดพลาดสิ่ง่ที่
แม่น ใชๆ
แฟนคลับบางคนเขาว่ามา อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เอาไปปรับปรุงจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
อา คนดีเนาะ คนดี คนเก่ง แล้วก็รู้จักความ อยู่ไสแฟนคลับก็ฮักก็สนับสนุน นี่แหละค่ะพี่น้อง
อีหล่า
อ่า อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่ง อ่า
ค่ะ
สาวกุ๊กเขมราฐ
กับสาวเนยค่ะ
ค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนในเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ